ไปทางเราได้ไม่ได้เสียวแล้ว
เนี่ยไปข้างใน
ลงเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วปินเร็วเร็วลูกเร็วเร็วยิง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 ว้าว อ้าวเนี่ย สู้ลูกสู้สู้เลย ใช่ไหมโตตาคาตาเลยอัลฟา เออแย่งมาแย่งมา ไปเถอะลูกเร็วเร็วเร็วเป็นยิงยิงยิง เร็วเร็ว เอ้ย เออไปแล้วฟ้าแล้วลูก เออ เออ
เอาโกไปเลย
ไม่ต้องกลัวลูกไปยิงว้าว ดีมากลูกดีมากเอาอีกเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เข้า
เทปได้
ไปลูกยิงยิงเอาวิ่งเอ้ย ไปแล้วเอาอีกเอาอีกเอามามาเร็วเร็ว ไปเร็ว บี้เลยบี้เลยบดขยี้บดขยี้
แม่มาแล้วบทขยี้มาแล้ว
โอ้ มาลูกเร็วเร็วเร็ว เออเออเออไปเออเออเขาไป โอ้ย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  ไหนวะ
ดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย
หล่อทีมนี้เขาก็หล่อนะ
ดึงขึ้นมาเลย โดนแน่อ่า
เอายกขาเหรอหรืออะไร ยกขายกขาใช่ไหมพ่อ แย่งมาแย่งมา แย่งมา ดูเพื่อนก่อน เออยิงออกเขี่ย ปีนไปแล้วเร็ว เออเร็วเร็วเร็ว เออ เออแล้วเบียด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 
เข้าบอลเข้าบอล
เคลียร์มาเคลียร์มา ไปเร็วเร็วเร็วฟ้าเร็วลูกเร็ว ส่งส่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาลูกเบาเบา รอเพื่อนก่อนเวลาจะโยนอ่ะ เออโอ้ย เบียดเบียดเบียด ไปลูกเอาไหม เออมาเร็วเร็ว ช่วยกันช่วยกันเร็วเร็วเร็วไปเร็วไม่มีใครเลย
มาเลยมาเลย
ไปปินปิน ยิงบอลมาเร็ว
มัดมัดข้อเท้าไปเลยลูก
จินได้ไหมเนี่ย
เข้าฟ้าบีเข้ามาดิ
ไปเร็วเร็วเร็วแยกเร็วแยก รอเพื่อนก่อน ไปแล้วพี่ปีนเร็ววิ่งวิ่ง ไม่ต้องเครียดลูกไม่ต้องเครียดเดี๋ยวแม่เครียดเอง
ดูตัวด้วยเด้
เร็วเร็ว ไปไปไป
ยาวยาวโอเค
เอ้ย
มาเข้าจุดหน่อยดิ
พลิกมา
ขยันหน่อยขยันหน่อยขยันหน่อย เอ้ลูกแค่นั้นเอง
เออไปแล้วปินแย่งมาแย่งมา
สวย
ไปแล้วมามาแล้วเร็ววิ่งแล้ววิ่งวิ่ง บีบเออ ถ่ายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ บล็อกขวานเกียร์ขวานเบียดเบียดเร็วเบียดเบียด ครึ่งละกี่นาทีแล้วพ่อ เร็ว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 ยิงยิงยิง เหมือนได้แชมป์อะ
ช่วยเพื่อนมาบล็อกช่วยเพื่อน
ระวัง
ไปเลย
เออเออเขาเล่นใหม่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเขาชนแล้วชนแล้ว เออ
ไปลูกไปไปไป
ตามไปก็เดี๋ยวไปหาปิ้นเดี๋ยวไปหาปิ้น ยกไปเลย โอเคลูก
ไปไปลูกไปแล้ว
ระวังระวัง
เออเออ
ระวัง
อุ้ย เอาเข้าประตูไปเลยลูก
เสยเลยเสยลูกไม่กลัวลูก โอเค
ไปเร็ว แย่ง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 หน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออไปแล้วลูกไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้ยเหงา
โอเคบ้านดี
เออ
โอเค
ไปเร็วเร็วเร็วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ระวังระวังระวัง อุ้ย
เกมรับเกม
เสียวเสียว
ดูคนดูคนนี่ดูคน ออกไปไหน
ดูบอลดูบอล
ไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลย
เป็น
ไปแล้ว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 แย่งแย่งแย่ง เออ เอ้ยโอ้ยไปเร็วเอ้ยเอาจะเอ้ยเออ ไปช่วยกันเร็ว ไม่ได้ยินหรอก
เข้าบอล
เข้าเลย ขวัญเข้าเลย
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย ดูบอลด้วยดูบอลด้วย ไปเลย เออช่วยกันไม่ต้องกลัว เออไม่ต้องกลัวแล้วช่วยกัน เออ
โอ้
เคลียร์ไปเคลียร์ไป เคลียร์ไปเออไปแล้ววิ่ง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  เออ
ได้
ได้ได้เอาใส่กระเป๋า
ว่ายายยังไม่มา
อ๋อโอเค อ๋อเดี๋ยวยายเขามารับใช่ไหมคะ
เขาต้องแข่งอีกสองสอง
ใช่ค่ะใช่ ประกบตัวไว้ไม่ต้องไปกลัว รอดูบอลด้วย ได้เออ ไปลูกเร็ว มันได้เหรอได้ปะ
ไม่รู้อ่ะถ้าโดนหน้าก็ไม่ไม่ได้
ยกขาสูง
ถ้าโดนหน้าก็ไม่ได้
เอาไปเร็วเร็วเร็ว สู้ลูกสู้สู้สู้ ไม่ต้องกลัวเราสู้ได้ สวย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  เด้สวยสวยลูก
เป็นเป็น
เออ
เข้าไปเลย
เร็วช่วยเร็ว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  ไป เออเร็ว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  เออเบียดบดขยี้ไป
บทขยี้มาแล้ว นี่ไงบทขยี้นี่ของของที่มัธยมลืม
โอเค
ซื้อไปแล้วก็มีเงินสิบบาท ระวังระวัง
ได้ เบียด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 ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป เอ้ย มันวิ่งชนกันอะไรวะ
แม่ใครสั่งบทขยี้อะ
ชอบอะไรบทขยี้บทขยี้
ขยี้ ยิงนิ่มยิง
ยิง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 
เบาไปมันยิงซ้ายใช่ไหม
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาแล้วแล้วเอาอีกแล้วเอาแบบเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเมื่อกี้ลูก หมดยังอะเวลา
หมดนาทีสิ
เออ
เพิ่งหกมั้งแม่หกปะ เออหนูถ่ายไว้มัน
เพิ่ง เอ้ยเคลียร์ไปเคลียร์ไปลูกเคลียร์ไปอุ้ยจะเตะโดนหน้ากันอยู่แล้ว
เฮ้ยระวัง
อุ้ย ไปช่วยกันช่วยหน่อยเร็วเร็วเตะไปข้างหน้าขวานไป เร็ว โอ้ยแสบตา
เป็นเป็น
ไปพี่เป็น
โอ้
เร็วเร็วพลิกตัวเอ้ย เอาสิวะ ไปเร็ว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 
เป็นเป็นเป็น
โอ้ย
จะมีผู้ปกครองกลับนะครับขออนุญาต
ไปไปเร็วเร็ว เออไปแล้วพี่ปิ้นไป ไปเร็ว
ไปเลยวิ่ง
ไปไว้วิ่งวิ่งเอ้ยไปเร็ว
เครื่องร้อน ถ่ายไม่ได้
ไปทางนู้นลูกจะไปยังไงก็ไปทางนู้นน่ะ เครื่องร้อนจีเลย
เออมันเครื่องมันแบบถ่ายต่อไม่ได้เลยแม่มันอุณหภูมิต้องให้ไอโฟนเย็น เออ
อ้าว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  แย่งแย่งแย่งเลยแย่งแย่งแย่งเลยแย่งไป แย่งไปแย่งไป ไปแล้วฟ้าไปไป ปิดเอาเอาเอา โอ้ยเหนื่อยมาก โอ้ย ฟินโดนอีกแล้ว ไปแล้ว เออ ไป บีไว้ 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 บีไว้